คนนะครับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าให้ฟังครับ ผมสั่งหลอดไฟนะครับเนี่ยครับหลอดไฟสปอตไลท์นะครับรถยนต์นะครับไฟหน้า นะครับรถยนต์ไฟท้ายนะครับผม ครับก็ไม่แพงหรอกครับมันเหมือนลดราคาเหมือนเป็นลูกค้าคนแรกครั้งแรกใช่ไหมครับก็ถูกๆแต่สิ่งที่ผมได้ครับผม ทุกคนดูครับ <laughs> น้ำยาไล่ยุง อะไรเนี่ย โอ้ย สั่งของ Lazada นะครับโอ้โหไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับผมดูครับ นี่ครับ หลักฐานการส่งอะไรก็มีนะครับผม งงเลยครับดูครับได้อะไรมานี่ มันหลอดไฟตรงไหนครับเอาปากกามาวงนะครับ เกินไป ดูดิ ไม่รู้จะเคลมได้หรือเปล่าเนี่ยครับ แต่ว่าผมก็ถ่ายวิดีโอไว้แล้วแหละ <laughs> แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นตัวนี้ไง <laughs> โอ้ยเซ็งเลยครับผม